สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะลิลลี่ก็กลับมาพร้อมกับการทำคลิป 50 Facts about me นั่นเองค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆนะที่ไม่ทำเพราะว่าเขินเว้ยไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไร ก็วันนี้เราก็จะมารู้จักกันให้มากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราข้อแรกนะคะลิลลี่ชื่อนาวิยาจันเต็มทรัพย์นะคะคำว่านาวิยาเนี่ยแปลว่าสวยเสมอสดใสเสมอสดชื่นเสมอ ชื่อลิลลี่เนี่ยเกิดมาจากการที่คุณพ่อนะคะซื้อดอกลิลลี่ไปจีบคุณแม่ทุกวันก็เลยลิลลี่ก็เลยเป็นลูกคนแรกที่เกิดมาชื่อว่าลิลลี่ลิลลี่เป็นลูกคนแรกนะคะลิลลี่มีน้องอีกคนหนึ่งชื่อน้องอาร่าค่ะ ชื่อลาล่าเนี่ยเป็นชื่อที่ลิลลี่ตั้งขึ้นมาให้เองนะคะเกิดจากการที่ลิลลี่ดูเทเลทอบบี้อะทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่าแล้วก็โพใช่ปะลิลลี่ชอบน้องโพมากแต่ว่าน้องโพมันไม่ค่อยเข้ากับชื่อของลิลลี่ลิลลี่ก็เลยตั้งชื่อน้องลาล่าว่าลาล่าล่าแบบล่าแม่ไม่ชอบแม่ก็เลยเปลี่ยนเป็นลาร่าที่แปลว่าร่าเริงน้องลาล่าก็เลยชื่อน้องลาร่าค่ะ กำลังถ่ายคลิปนี้อยู่ลิลลี่อายุ 21 ย่าง 22 ค่ะตอนเด็กๆลิลลี่อยู่เรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลจุฑาภรณ์ค่ะลิลลี่เรียนอยู่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรค่ะ ตอนมัธยมนะคะลิลลี่เรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันค่ะตอนนี้ลิลลี่เรียนอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเอกภาควิชาวารสารสนเทศนะคะภาควิชาโทคือภาควิชาการประชาสัมพันธ์ค่ะคนชอบคิดว่าลิลลี่เรียนอินเตอร์จริงๆไม่ใช่นะคะลิลลี่เรียนภาคไทยทำให้เรารู้นะว่าลิลลี่เนี่ยเรียนอยู่ย่านสยามมาเป็น10 ปีแล้วค่ะเซียนสยามมากพูดเลย ลิลลี่เคยเล่นละครตอนเด็กๆด้วยนะ
อ๋อน้องมะเหมียวค่ะนี่ตอนพี่ตองเป็นเด็กๆเหมือนมะเหมียวนะคะ ตอนพี่ตองเป็นเด็กๆนะคะ พี่ตองก็เนี่ยห้องเลอะเทอะแบบนี้นะคะ แต่ว่าพี่ตองอ่ะก็ยังเก็บเองเลยค่ะ สนุกดีออกนะคะ นี่เรามาเล่นเก็บของกันดีกว่าไหมคะ ดีไหมสนุกดีนะ เชื่อพี่ตองนะ ลองดูนะนี่
มาหอมกันเลย อ่านกันหนึ่ง หอมแต่ ไปนะ
ป๋าคะ
จ๋า
ทำไมป๋าไม่จูบพี่ตองล่ะคะ
เออ
ก็ป๋าเป็นแฟนกับพี่ตองทำไมป๋าไม่จูบพี่ตอง เอ๊ะหรือว่าป๋าไม่ใช่เป็นแฟนกับพี่ตองคะ
ก็ เป็นสิจ๊ะ
งั้นป๋าต้องจูบให้แม่เหมียวดู
ไม่ อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายขอโทษค่ะคือตองไม่ได้ตั้งใจอะ
What's that?
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อรดาไปเล่ ตรงนู้นกัน ไม่ แต่จะอยู่กับพี่เชอร์ ฉันเป็นเจ้าของบ้าน ทำไมฉันจะเล่นกับลูกบ่าวพวกแกไม่ได้ พี่ชวินเกเรนิสัยไม่ดีชอบแกล้งคนอื่น อย่ามาว่าพี่ชวินนะอาราดานิพาจะฟ้องคุณป้าว่าพี่ภูรินกับอาราดาแอบมาเล่นกับลูกบ่าว
สองคนนี้เขาไม่ใช่ลูกบ่าวนะนิพา เขาอ่ะก็เป็นลูกอากยุทธเหมือนกัน
นิพาเกลียดมันนิพาไม่ใช่พี่น้องกับพวกมัน
นิพา
มีอะไรลูก หืม ทำไมลูก เป็นอะไรคะ
นิพาไม่ยอมเป็นพี่น้องกับพวกมันนะคะคุณแม่
พี่ภูรินน่ะเขาถูกพวกมันหลอก ลูกอย่าไปโกรธเขานะลูก
ไม่รู้ล่ะ คุณแม่ต้องไปลงโทษพวกมันด้วย
แล้วตอนเด็กๆเนี่ยคือลิลลี่พูดสอเสือกับซอโซไม่ได้เว้ยลิลลี่จะพูดแบบ เคยเล่นละครเรื่องหนึ่งกับพี่จอนูโวกับพี่กบสุวนันท์แล้วแบบลิลลี่ต้องพูดคำว่าแป๊บซี่พอลิลลี่เล่นเป็นแป๊บซี่ใช่ปะแล้วลิลลี่ก็พูดไม่ได้ลิลลี่ก็เรียกว่าเป๊ปที่ <laughs> แล้วแบบลิลลี่พูดไม่ได้อะแล้วคนที่สอนลิลลี่ก็คือพี่จอนูโวนะคะขอบคุณพี่จอนด้วยนะคะ ลิลลี่เป็นคนขี้ลืมค่ะก็เลยจะต้องมี planner อย่างเงี้ยอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะแบบบอกว่าวันไหนทำอะไรบ้างไม่งั้นชีวิตลิลลี่จะแปรปรวนมากถ้าลิลลี่ไม่มี planner ดาราผู้ชายที่ลิลลี่ชอบนะคะก็คือเจเลอร์นะคะคือแบบ น่ารักอะลิลลี่ชอบเจเลอร์มากแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายนะคะแบบที่สูงอายุขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือพี่ก้องสหรัฐค่ะ ส่วนผู้หญิงนะคะเยอะมากลิลลี่ชอบหลายคนมากอย่างเช่นพี่ดิวอลิสลาพี่ลีเดียอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ชอบคนหน้าแนวนั้นแบบดูหน้าแบบดูแพงลิลลี่นะคะเป็นคนที่ชอบทำเล็บมากแบบชอบทำเล็บมาตั้งแต่สมัยแบบม.4 เว้ยตอนมัธยมปลายคือลิลลี่ชอบทำผิดกฎระเบียบมากลิลลี่แบบซ่ามาก ช <laughs> อบแต่งตัวผิดระเบียบอะลิลลี่แบบไม่ได้ก่อความเดือดร้อนนะแย่นิดนึงแต่ว่าลิลลี่ชอบทำเล็บลิลลี่อยากทำผมสวยอะไรเงี้ยแล้วก็ ชอบใส่ถุงเท้าสั้นถุงเท้าผิดระเบียบก็จะโดนยึดโดนทิ้งเป็นร้อยๆคู่แต่ลิลลี่ก็ไม่สนลิลลี่ก็จะยังใส่จริงๆถ้าเกิดย้อนไปได้ลิลลี่ก็อยากจะทำให้ถูกระเบียบนะมันไม่กี่ปีเองอะก็ถ้าเกิดน้องๆคนไหนดูอยู่ก็พี่ลี่ก็รู้สึกว่าหนูทำให้ถูกระเบียบดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่ต้องกังวลเราเองด้วยแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยเราจบไปเราก็ได้สวยเต็มที่ละทำตามระเบียบจะได้ไม่ต้องมีปัญหากับใครดีกว่าพี่ว่า สีที่ลิลลี่ชอบนะคะคือสีชมพูค่ะลิลลี่ชอบสีชมพูมากแล้วก็สีแดงค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนร้อนแรงและแรงฤทธิ์ <laughs> ชอบการ์ตูนที่เป็นแบบ princess มากๆแบบพวกแบบเจ้าหญิงโดยเฉพาะเจ้าหญิงแอเรียลหรือว่าแบบเจ้าหญิงเบลอะไรเงี้ยลิลลี่จะชอบมากคือลิลลี่มีชุดเจ้าหญิงทุกชุดครบหมดคุณแม่ซื้อให้หมดยกเว้นชุดเจ้าหญิงแอเรียลเพราะว่าลิลลี่เคยไปลองที่โรบินสันเว้ยแล้วแบบมันเป็นชุดแบบนางเงือก get ปะแล้วใส่ไม่ได้อะคืออ้วนอะเป็นเด็กอ้วนแต่เด็กอะที่ลิลลี่จะเลิกใส่ชุดเจ้าหญิงได้นะคะก็แบบอายุประมาณ 7-8 ขวบแล้วนะคะ <laughs> กว่าจะยอมเลิกใส่ ลิลลี่สะสมบาร์บี้ด้วยนะคะลิลลี่ชอบบาร์บี้มาก โดยเฉพาะบาร์บี้แบบพวก Silkstone นะคะลิลลี่เคยมีความคิดอยากได้บลายเว้ยแล้วแบบจะให้พ่อซื้อให้แต่แบบคุณพ่อไม่ยอมซื้อให้ เพราะว่าแบบเชื่อป๊ายังไงบาร์บี้ก็อยู่กับหนูตลอดเลยลิลลี่ก็เลยเชื่อป๊าป๊าครั้งนั้นเว้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ผิดหวังจริงที่เชื่อป๊าป๊าเพราะว่าลิลลี่ก็รู้แล้วว่าลิลลี่แบบไม่ควรทำตามกระแสควรทำในสิ่งที่ลิลลี่ชอบจริงๆนะคะ นอกจากสะสมบาร์บี้แล้วลิลลี่ยังสะสมสแตมป์ด้วยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยใช่อ่ะก็เลยแบบหยุดสะสมไปก็เลยเหลือแค่สะสมบาร์บี้ ตอนเด็กๆนะคะลิลลี่ก็ชอบโดดเรียนไปเรียนพิเศษด้วย เคยแบบอยู่บนแท็กซี่เว้ย นั่งอยู่กับเพื่อนเป็นแก๊งเป็นแก๊งเป็น gift set เลยอะแบบนั่งอยู่กันแบบเยอะๆ แล้วแบบอาจารย์ก็วิ่งออกมา <laughs> วิ่งออกมาแล้วก็แบบเห็นลิลลี่กับเพื่อนอยู่ในแท็กซี่เขาก็แบบเคาะเคาะกระจกเว้ยเคาะกระจกลิลลี่แบบพี่ล็อกล็อกรถล็อกรถแล้วแบบอาจารย์ก็แบบเนี่ยฉันเห็นนะฉันเห็นนะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วแบบแล้วทีนี้พี่แท็กซี่เขาก็ ล็อกไม่ทันเว้ยครูเปิดประตู แล้วแบบไฟแม่งแดงอยู่หน้าโรงเรียนพี่บอกลิลลี่ก็เลยบอกว่าพี่ขับไปเลยขับไปเลยแล้วแบบพี่แท็กซี่แม่งก็ขับรถเว้นไปเลยนี่ก็แบบต้องปิดประตูอ่ะเพื่อนก็แบบอ่านกันอยู่เยอะๆในรถอ่ะแล้วแบบคือสุดท้ายคืออาจารย์ก็ตามมาไม่ทันเพราะว่าลิลลี่ไปลงเซ็นทรัลชิดลม <laughs> ไปไกลมากไปไกลจากโรงเรียนมากเพราะว่ากลัวว่าถ้าไปสยามแล้วครูจะจับได้นี่ก็ไปแบบไปอยู่เซ็นทรัลชิดลมเว้ยแล้วก็แบบรอให้เหตุการณ์สงบก่อนแล้วแบบคนก็แบบ ทีหลังอ่ะไม่นั่งแท็กซี่แล้วนะเนี่ย <laughs> เกือบโดนจับได้แล้วสรุปมาอีกวันหนึ่งก็ไม่รอดอยู่ดีจ้าอาจารย์จำหน้าได้ขนาดเอาแบบเสื้อหนาวคลุมหน้าแล้วอาจารย์ก็บอกโอ๊ยฉันจำได้เนี่ยพวกเนี้ยแหละเป็นคนไป เรียกว่ามันก็สนุกดีเนอะก็เป็นประสบการณ์วัยเด็ก <laughs> จุดเริ่มต้นของการมาเป็น beauty blogger เนี่ยคือจริงๆแล้วลิลลี่ไม่รู้จัก beauty blogger ด้วยซ้ำลิลลี่แค่ชอบดูพี่โมเมกับพี่แพรลิลลี่ก็รู้สึกแบบชอบจังเลยอะไรเงี้ยแบบแต่งหน้าสวยอะไรเงี้ยแล้วลิลลี่ก็เริ่มเล่นเว็บไซต์จีบันเพื่อที่จะเอาของอ่ะที่ลิลลี่ใช้แล้วลิลลี่ชอบไปลงที่นั่นก็คือลิลลี่แบบรู้สึกว่าก่อนที่ลิลลี่จะหาอะไรสักชิ้นซื้อให้ตัวเองอ่ะลิลลี่จะต้องเก็บตังค์แล้วกว่าจะตัดสินใจกว่าจะซื้อลิลลี่ต้องไปหา review ก่อนคิดว่าแบบอยากจะแบ่งปันว่าแบบตัวเองชอบอะไรไปบอกกับคนอื่นลิลลี่เป็นคนไม่ค่อยชอบแต่งหน้าค่ะคือดูขัดแย้งมากคืออาจจะเห็นลิลลี่แต่งหน้าไปอีเวนต์ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเอาจริงๆชีวิตประจำวันลิลลี่ชอบพักหน้าเพราะลิลลี่รู้สึกว่าแบบอยากให้หนังหน้าได้มีโอกาสหายใจสเปคผู้ชายที่ลิลลี่ชอบนะคะจะต้องเป็นคนที่แบบตัวสูงแล้วก็จะต้องเป็นคนที่แบบ นิสัยดีผิวนี่แบบไม่ค่อยเกี่ยงอะขาวดำอะไรอย่างงี้ได้หมดแต่ก่อนนี้เคยชอบผู้ชายหน้าเข้มๆไทยๆแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วเพราะว่าชอบเจไงเจเลอร์แบบขาวตี๋อะส่วนนิสัยเนี่ยก็ชอบคนที่แบบจริงใจนะคะแล้วก็แบบไม่เจ้าชู้ลิลลี่ว่าลิลลี่รับผู้ชายเจ้าชู้ไม่ได้ว่าแบบปัจจุบันนี้แค่เรียนเนี่ยก็หนักมากพออยู่แล้วก็อยากจะทำหน้าที่ของเราให้แบบราบรื่นคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราควรเป็นคนที่แบบ ไม่ทำให้เราหนักใจเพิ่มนะคะซึ่งตอนนี้ ก็ดีเป็นความรักที่โอเคก็คือลิลลี่มีสมาธิในการทำงานและการเรียนอย่างเต็มที่นะคะก็ถือว่าแบบโอเคแบบนี้แบบคบกันได้และอีกหนึ่งข้อนะคะของสเปคผู้ชายที่ลิลลี่ชอบก็คือลิลลี่ชอบผู้ชายที่ไม่ค่อย friendly เฮ้ยฮาว่ะคือแบบชอบคนหยิ่งๆอะ แล้วลิลลี่ก็เป็นคนที่สนิทกับคุณแม่นะคะคือชอบปรึกษากับคุณแม่ทุกเรื่องเลยก็คือเวลามีอะไรก็จะเล่าให้คุณแม่ฟัง ลิลลี่เนี่ยเป็นคนที่ให้ความปรึกษากับคนอื่นได้ดีค่ะเพื่อนจะไว้ใจลิลลี่เพราะลิลลี่เป็นคนเก็บความลับได้แบบเฮ้ยบางทีแม่งแบบเอ้ยจำไม่ได้เว้ยอ๋อเคยบอกอย่างนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยคือลิลลี่อ่ะก็เลยไม่บอกใครเพราะว่าลิลลี่อ่ะเก็บความลับอยู่แล้วลิลลี่ก็เก็บอยู่จนลืมไปเลย <laughs> ลิลลี่เป็นคนลืมง่ายแต่ว่าถ้าเกิดอะไรที่มันมี mood มีความสำคัญอะไรเงี้ยลิลลี่จะจำได้แม่นมากแบบทุกรายละเอียดทุก moment ทุกภาพอะไรเงี้ยลิลลี่จะจำได้ละเอียดหมดเลยที่เชื่อว่าการ one night miracle มีจริงเว้ยเพราะลิลลี่ผ่านมาแล้วลิลลี่ก็ไม่เป็นคนตั้งใจเรียนในห้องอ่ะคือลิลลี่เป็นคนชอบอ่านหนังสือเองแต่แบบนั่นแหละคือผลเกรดออกมาก็เป็นที่รับได้ยอมรับได้ในบ้านแบบทุกคนไม่เคยมีใครกดดันลิลลี่เลยแบบพ่อแม่ลิลลี่แบบอนุญาตให้ลิลลี่อยากเรียนอะไรก็เรียนอยากได้เกรดเท่าไหร่ก็ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครสนใจเลยว่าแบบจะต้องได้อย่างงู้นอย่างงี้ต้องเรียนหมอต้องได้เกรด4ต้องได้เกรดนิยมอะไรเงี้ยไม่มีคือลิลลี่เป็นคนอยากเข้าเรียนที่นี่เองเพราะว่าลิลลี่รู้สึกว่าแบบมันใกล้บ้านเว้ยมันแบบมันขับรถไปได้แล้วมันเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงแล้วแบบผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพอะ get ป่ะลิลลี่ก็แบบอยากเรียนอยู่ที่นี่คือบางคนเขาจะชอบแบบพูดประมาณว่าแบบเนี่ยสวยแต่โง่ไม่ตั้งใจเรียนมัวแต่แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือที่จะบอกเลยว่ามันไม่จริงคือคนที่แบบชอบแต่งหน้าแต่งตัวสวยอ่ะเขาอยากจะพัฒนาบุคลิกภาพให้ดูดีไม่ใช่แบบไม่สนใจเรียนหรือไม่สนใจทำงานคือแบบไม่ใช่อย่าเหมารวมว่าเป็นอย่างนั้นคือลิลลี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อลิลลี่ว่าคนเก่งๆแล้วก็แบบสวยอ่ะมีตั้งเยอะลิลลี่เป็นคนบ้าของฟางมากคือถือคติว่าเอามาเหลือดีกว่าเอามาขาดค่ะ ลิลลี่ชอบชาเขียวสตาร์บัคมากค่ะคือกินทุกวันเลยจนมันอ้วนขึ้นอ่ะตอนนี้ก็พยายามหยุดกินละลิลลี่ชอบทุกอย่างเลยค่ะที่เป็นชาเขียวลิลลี่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะจะสังเกตเห็นได้เลยว่าลิลลี่ชอบฮัดชิวแล้วก็แบบเคืองตาเคืองจมูกอะไรอย่างนี้บ่อยๆแล้วนอกจากนี้นะคะลิลลี่ก็ยังชอบเป็นแบบพวกผื่นๆตามข้อพับด้วยหรือคอลิลลี่ไม่เคยผ่าตัดศัลยกรรมที่หน้าเลยค่ะแต่ว่าก็จะมีการร้อยไหมหรือว่าการฉีดฟิลเลอร์แล้วก็การแบบโบท็อกอะไรเงี้ยบ้างเพื่อให้หน้าลิลลี่มันเป็น shape คำถามอีกคำถามนึงที่ทุกคนถามลิลลี่มาเยอะมากลิลลี่จะมาตอบในคลิปนี้ก็คือกล้องที่ลิลลี่ใช้นะคะกำลังถ่ายอยู่ตอนนี้คือ Canon EOS M3 นะคะเลนส์ปกติเลยไม่มีการเปลี่ยนเลนส์การแต่งหน้านะคะลิลลี่พยายามแต่งหน้ามาตั้งแต่ป.3 ค่ะฟังไม่ผิดค่ะป.3 ประถม3ไปอ่านนิตยสารแบบของผู้ใหญ่เวลารอคุณแม่ทำร้านทำผมโอ้ยเป็นเด็กที่แก่แดดตอแหลแต่เด็กคือแบบก็นั่งรอคุณแม่ทำร้านทำผมเว้ยแล้วก็แบบ ดูว่าแบบแต่งหน้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้อีนี่ก็ไปเอาเครื่องสำอางของแม่ไปปาดตาเขาสอนให้ทาสีเขียวข้างในสีฟ้าข้างนอกอีนี่ก็ทาเขียวฟ้าอย่างเงี้ยเขียวฟ้าอย่างเงี้ยไม่มีการ blend ไม่มีการอะไรทั้งนั้นแล้วแบบหน้าไม่แต่งอะไรเลยนอกจากอายแชโดว์อันเดียวไปวัด <laughs> แล้วพ่อก็บอกว่าเนี่ยป้าว่านะ ก็ ไม่แต่งอาจจะสวยกว่าไหมแล้วตอนนั้นโกรธพ่อมากแบบ พ่อพูดแบบนี้ได้ไงแบบพ่อแบบไม่อยากเห็นเราสวยหรอคิดในใจคิดในใจ ลิลลี่เป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าแตะมากค่ะไม่ค่อยชอบใส่รองเท้าผ้าใบคือรองเท้าผ้าใบเนี่ยซื้อมาก็รู้สึกเสียดายตังค์คือลิลลี่ซื้อรองเท้าผ้าใบบ่อยมากแต่ว่าแบบไม่ค่อยใส่เลยเพราะว่ารู้สึกว่าชอบรองเท้าแตะมันสบายแล้วมันก็ไม่กัด หมาตัวแรกของลิลลี่นะคะชื่อว่าป๊อกกี้ซึ่งลิลลี่เสียใจมากเพราะมันวิ่งหนีออกจากบ้านไปเป็นพันธุ์ชิสุนะคะสีขาวดำคือตอนที่มันหนีออกจากบ้านไปลิลลี่ร้องไห้แล้วก็ไปนั่งดูกล้องวงจรปิดที่บ้านอะแบบนั่งย้อนดูเสียใจมากเลยที่แบบมันวิ่งออกจากบ้านไป หลังจากนั้นนะคะลิลลี่ก็เลยซื้อหมาชื่อกุริโกะมาก็คือเป็นหมาที่ลิลลี่รักมากแต่ว่าเหมือนตอนนั้นลิลลี่ก็แบบไม่ได้สนใจมันขนาดนั้นนะไม่ได้เล่นกับมันมากขนาดนั้นนะแล้ว มันก็อยู่กับลิลลี่มานานเป็น10 ปีแล้วมันก็ตายไปก็ยากที่จะทำใจมากลิลลี่เป็นคนรักหมามากเว้ยคือแบบหน้าดูไม่น่ารักหมาแต่ลิลลี่รักหมามากประมาณเกือบปีถึงจะซื้อเจ้าล็อกกี้มานะคะก็มีความเชื่ออยู่ลึกๆว่าแบบไอโกะมันคือล็อกกี้อะไรอย่างเงี้ยก็แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรลิลลี่ก็รักล็อกกี้อยู่ดี ลิลลี่เคยเล่นเปียโนด้วยนะคะตอนนี้ลิลลี่ก็ยังเล่นเปียโนได้อยู่แต่ว่าก็คือไม่ได้เก่งมากเล่นได้แบบ basic basic ลิลลี่ชอบกินสเต็กด้วยค่ะคือลิลลี่ชอบกินเนื้อแล้วลิลลี่ก็จะชอบกินแบบ rare คือแบบเลือดเยอะๆอะคือจริงๆลิลลี่เป็นคนที่กลัวเลือดมากเป็นปอบเหรอลิลลี่ชอบกินอะไรดิบๆลิลลี่เป็นคนที่ชอบ <laughs> insight มากลิลลี่เป็นคนที่ชอบใส่เสื้อในกับกางเกงในให้ดูแบบสวยนิดนึงอะคือแบบ get ป่ะไม่ใช่เสื้อในป้าใส่แล้วเราก็เห็นของเราเนาะเราก็รู้สึกแบบโอ๊ยโอเคมาก Victoria's Secret มากเว้ยแกอะไรเงี้ยเอาจริงๆนะลิลลี่เป็นคนไม่ค่อยชอบทักคนอื่นหรอกว่าแบบเนี่ยอ้วนขึ้นหรือว่าแบบดำขึ้นหรือว่าแบบไปทำอะไรมาทำไมผอมดูโทรมขนาดนี้อะไรเงี้ยลิลลี่ไม่ใช่คนพูดแบบนี้เพราะลิลลี่รู้สึกว่าแบบเขารู้อะเขารู้ของเขาอยู่แล้วเดี๋ยวเขาเห็นกระจกเขาก็จะรู้อยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเราไปพูดอย่างนั้นอะเขาก็จะไม่ค่อยอยากคุยกับเราเว้ยมันเป็นอะไรที่แบบนานๆเจอกันทีอะหรือว่าแบบเจอกันไม่บ่อยก็ควรจะทำให้เราอยากคุยด้วยปะแบบเปิดบทสนทนาที่มันสร้างสรรค์นิดนึงลิลลี่เป็นคนที่กลัวผีมากค่ะ แต่ก็ยังไม่เคยเจอนะแต่ว่ากลัว แต่ก็ไม่อยากเจอด้วยค่ะ <laughs> หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกๆคนรู้จักลิลลี่มากขึ้นว่าตัวตนของลิลลี่เป็นยังไงนะแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าเกิดสมมติชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิลลี่ด้วยนะคะแล้วลิลลี่จะพยายามทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้คลิปอะไรก็มาขอข้างใต้คลิปนี้ได้เลยบ๊ายบาย